สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้มาดูงานตกค้างนะครับเหล็กดอกจิกรถไฟนะครับ สี่เล่มนะครับสี่เล่มนะครับขึ้นรูปมาจากเหล็กดอกจิกรถไฟหรือว่าเหล็ก กิ๊บล็อกรางรถไฟนะครับ ด้ามกับไม้เป็นเซตไม้พยุงนะครับ นี่ครับ วันนี้ครับ เป็นงานฝีมือของช่างบ้านๆของเราเลยนะครับ ครับราคาไม่แพงครับ ครับราคาเพียงชุดละนะครับมีดพร้อมฝักชุดละนะครับ ชุดละ 1,050 บาทครับ ราคาโปรโมชั่นนะครับราคาโปรโมชั่นเลยนะครับ 1,050 บาทครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเล่มที่1กันนะครับ เล่มที่1นะครับ ใบยาวอยู่ที่ 9.2 นิ้วนะครับ ใบกว้างอยู่ที่ 1.9 นิ้วนะครับ สันอยู่ที่ 5.5 มิลนะครับ ถ้าวัดจากตรงนี้ 6 มิลนะครับ สันจากสัน กว้าง 6 มิลไล่ปลายนะครับ นี่ครับ ราคาไม่แพงนะครับ 1,050 บาทครับเดี๋ยวมาเทสความคมกันนะครับ นี่ครับคมหวานๆเลยนะครับ มากับพร้อมกับฝักนะครับนี่ครับฝักไม้สวยๆเลยนะครับ ฝักไม้พยุงนะครับ นี่ครับ ใส่เสร็จแล้วจะเป็นในรูปแบบนี้นะครับ สวยงามนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับเป็นงานตกค้างนะครับ งานตกค้าง 1,050 บาทนะครับ เล่มที่2ครับ ใบยาว 9.7 ครับ ใบกว้าง 1.9 ครับ สันอยู่ที่ 6 มิลครับ สวยนะครับ มาพร้อมกับฝักไม้พยุงเหมือนกันครับ ใส่เสร็จแล้วจะเป็นในรูปแบบนี้นะครับ สวยงามมากครับ เล่มที่3ครับ โอ้ยนะครับขออนุญาตครับ เล่มที่3นะครับ นี่เป็นลูกผสมกุลขานะครับ มีดกุลขา ใบยาว11นิ้วครับ ใบกว้าง 1.9 นิ้วครับ สันอยู่ที่7มิลครับไล่ปลาย7มิลไล่ปลายนะครับ ราคาเท่ากันทุกเล่มนะครับ 1,050 บาทนะครับ เดี๋ยวมาเช็คความคมนะครับ ถ้าลมพัดมันก็กรีดไม่ค่อยเข้านะครับ นี่ครับ คมหวานๆนะครับ กุลคานะครับยาว11นิ้วนะครับ เล่มสุดท้ายครับเล่มสุดท้าย ใบยาว 10.8 นิ้วครับ ใบกว้าง 2.1 นิ้วครับ สันประมาณ7มิลครับ มาเทสความคมนะครับ จนหมดจดสุดท้ายเลยนะครับนี่ครับเอาไว้เลยครับ ราคา 1,050 บาทครับมาดูฝักกันนะครับ นี่ครับใส่เสร็จก็จะเป็นในรูปแบบนี้ครับผม 1,050 บาทนะครับ เมื่อกี้ผมลืมเอาฝัก กุลขาให้ดูนะครับอันนี้ครับ อันนี้ครับกุลขานะครับ คือฝักไม่มีตำหนิครับเพียงแต่ว่า มันเป็นงานบ้านๆหยาบๆนี่แหละครับขัดกระดาษทรายก็จะอยู่ประมาณสักเบอร์200นะครับเบอร์200นะครับ เพื่อนๆก็ไปขัดกระดาษทรายต่อเพิ่มอีกสักหน่อยนะครับ สวยนะครับรูปทรง เอาละครับ มีอยู่4เล่มนะครับ ราคาเท่ากันนะครับ 1,050 บาทนะครับเท่ากันทุกเล่มนะครับ มีดก็คมหวานๆเลยนะครับเหล็กดอกจิกรถไฟนะครับงานตกหล่นนะครับ ยังค้างอยู่อีกประมาณสัก 3-4 เล่มนะครับผมยังไม่แน่ใจยังไม่ได้ไปนับนะครับ แต่ชุดนี้เอามาแค่4เล่มนะครับ 1,050 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ สนใจก็ add ID Line นะครับหรือว่าสแกน QR Code นะครับที่อยู่ในหน้าจอนะครับ ID Line หรือว่าลิงก์ Line จะอยู่ในช่องรายละเอียดแล้วก็ ในช่องคอมเมนต์นะครับช่องแสดงความคิดเห็นนะครับเข้าไปจิ้มตรงลิงก์สีฟ้าๆนะครับ เดี๋ยวไลน์มันจะเด้งขึ้นมาแล้วก็ให้เพื่อนๆเข้าไปกดเพิ่มเพื่อนแค่นั้นเองครับ หลังจากนั้นก็ทำการติดต่อซื้อขายกันในไลน์นะครับผม ก็โอเคนะครับ วันนี้ก็ขอ จบการรีวิวมีดเหล็กดอกจิกพร้อมฝักนะครับมีดพร้อมฝักเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ